เพิ่นโทรขอความช่วยเหลือพี่น้องเลย
กราบสบายดีและกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวนะคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกันอยู่ทางบ้านทางเฮือนของ พ่อ พ่อใหญ่ใบพี่น้องเนาะกับทางลาวก็ ติดต่อขอความช่วยเหลือเนาะทางเฮา กับทางเฮานี่ก็ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นก็บ่สบายพี่น้องเนาะ ก็ทางลูกสาวลาว หาเงินหาคำนำก็บ่ทันตอนนี้ทางลาวก็ ขอความช่วยเหลือจากไทเฮาเนาะฉะนั้นแล้วก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเลยเนาะ โอเคพี่น้องเนาะเพื่อบ่ซักช้าเสียเวลา อันนี้สิเป็นเฮือนเพิ่นเนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
เห็นหยังอยู่ไผ
ดังไผ่ต้มหน่อไม้
ใช้อันพ่อใหญ่ว่ารับเราป่วยนะ
คุณยายเราป่วยเราอยู่เฮือนป้าคนนี้เราหากเอาไปเช่านี่ดิโจมไป
โอ้ เพิ่น อยู่นี่แหละมันร้อนบ่
อยู่นี่เลยมันฮ้อนมันฮ้อนแล้ววันนี้นั่นหากะไปพุ่นหากะไปนี่ก็ คือโชคสามมือน่ะอยู่พี่ลุกก็บ่ได้โจมขี้โจมเหี่ยว
โดย
เพิ่นน่ะก็ได้
แล้วจั่งซั้นเราสิขอตัวไปหาเพิ่นก่อนเด้อ โดยเนาะก็สิได้มาหาทางพ่อลุงเพิ่นที่ว่าเพิ่นป่วยเพิ่นโทรมาขอความช่วยเหลือทางเฮาเนาะ นี่ก็มากับแม่น้องมินตาเพิ่นในพี่น้อง
เอาสบายดีเอาสบายดีเด้อพ่อใหญ่เด้อ
แล้วก็บ่สบายแล้วนอนอยู่พี่น้องเลย
อืม
โดย
พอดีทั้งแม่
ย่างบ่ได้บ่
พอดีทั้งแม่น้องเพิ่นนี่โทรให้ขอความช่วยเหลือเนาะ
โดย
ก็อยากให้มาถ่ายทำว่าซั่น
โดยก็ อ่าแบบลูกย่างไปก็ยังได้อยู่บ่พ่อใหญ่
ลุกบ่ได้เลย
โอ
โอ
แบบ
้
้
ถ้าออกมานี่ก็ต้องอุ้มกันมา
โอ
อุ้มออกมา
้
เพราะว่าขาขาข้างนี้เพิ่นแบบขยับบ่ได้
อัน โอ
โอ
้
อันนี้นะ
้
แบบสิยืดหรือว่าแบบสิคดเข่าก็ต้องแบบจับ ลูกหลานแบบดึง
ต้องดึงจับเขาเนาะ
อันที่ไปกวดนี่เพิ่นว่าเป็นหยัง
ไขมันอุดตันเส้นเลือดแล้วก็แบบเส้นเลือดสมองตีบ
โอ้
เป็นจังไดข้าวน้ำจำปาก็กินแซ่บอยู่บ่
กินบ่ค่อยได้เลย
อ๋อ
แต่ว่าทั้งหมอเพิ่นนี่เพิ่นปัวบ่ได้บ่นี่
แบบเพิ่นให้ยามาก็แบบกินก็แบบไข้แหน่ก็คือแบบบ่ไข้
โอ้
หากก็ไป บ่อนเดียวหันบ่นะ
เพิ่นพาไปแต่รักษาก็สองบ่อนแล้ว
โอ้ไปรักษาสองบ่อนแล้ว อาการนี่แบบเดียวกันเบิดบ่
แบบแต่ละหมอก็เว้าบ่บ่คือกัน
โอ้เว้าบ่คือกัน
โอ้
โอ้
ไปบ่หนึ่งว่าได้หนึ่งไปบ่หนึ่งว่าได้หนึ่ง
แม่น ไปทางหนึ่งก็ว่าแนวหนึ่ง พอมาทางหนึ่งก็แบบแนวหนึ่ง
โอ้
เราบ่เคยตามภาษา
พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทางครอบครัวของอ่าน้องเปิ้ลนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็สงสารทางพ่อตู้เนาะนางเนาะโดยสงสารทางพ่อตู้ก็เลย ขอความช่วยเหลือพี่น้องเอ้ยถ้าว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแล้วเนาะดูตนสงสารทางพ่อตู้คำใบพี่น้องเอ้ย
โอ้
ก็คือว่าเพิ่นนี่อยากไปปัว แต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีพื้นบ่มีฮ้อนบ่ล่ะ
แม่นเจ้า เพราะว่าแม่เพิ่นก็แบบช่วยเหลือได้บ่เต็มที่
โอ้
เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีงาน
โอ้โดยโดย
ทางน้องเปิ้นเพิ่นนี่อยู่นำพ่อเฒ่าบ่
โดย
เจ้าเป็นคนอยู่นำพ่อเฒ่า
โดย
แล้วครอบครัวเจ้านี่มีจักคนนะ
แบบคันคันที่อยู่บ้านตอนนี้ก็มีสามคน
มีสามคน
อยู่กับอันน่ะ
คือน้องเปิ้ลเป็นผู้ดูแลพ่อใหญ่
โอ
แม่น
เฮ็ดต้นเฮ็ดโตเพิ่นทุกอย่างนี่แม่นเจ้าบ่
ก็
อืม
ส่วนหลายเพิ่นอาย มีแต่ให้แม่ตู้แบบ
โอ้พี่แม่ใหญ่เป็น
โอ
แม่น
้
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอายแบบเวลาถอดเสื้อผ้า
เป็นยังไง
ลูกหลานนี่เพิ่นแบบบ่ค่อยให้เบิ่ง
อืม
มีแต่แบบ
โอ้
เวลาออกอาบน้ำก็ลูกหลานช่วยกันยกไปแล้วก็ให้แม่อาบให้
อ่าเพิ่นนี่นั่งบ่ได้บ่
อืมโดยโดย
นั่งก็แบบมีแต่ล้ม คันนั่งต้องมีคน
มีแต่ล่มลง ต้องมี
อยู่ทางหลัง
โอ้มีคนไปอยู่
ต้องประคับประคองขึ้นเนาะ
โดย แบบลุกช่วยเหลือตัวเองบ่ได้
อืม โอ้
บ่สามารถนั่งได้เองได้ก็ต้องแบบลูกหลานต้องคอยแบบดันหลังไว้
อันนั้นก็คือทางอ่าภรรยาของเพิ่นเนาะโดยภรรยาของเพิ่นพี่น้องเลย
เออสบายดีเด้อ
โดยสบายดีโอ้พี่น้องเลยอยากไปอยากพาเพิ่นไปหาหมอบ่
โอ้อันยับเข้ามาพี่ก็ได้จ้ะ
อืม ยับเข้ามายับเข้ามาใกล้ใกล้
โอ้
คือทางเอื้อยเพิ่นเนาะโทรมาแนะนำว่าทางเอื้อยนี่บ่ไหวแล้วว่าซั่นเงินออกนำบ่ทันผู้เพิ่นทำงานหั้นนะแม่
แม่น
แม่น
แม่เจ้าบ่
ทาง
โดยแม่
เพิ่นเพิ่นชื่อจังใดเนาะ
แม่วัน
โอ้แม่วันคือเมื่อวานนี่เพิ่นโทรขอความช่วยเหลือพี่น้องเลยก็คือให้มาถ่ายทำเนาะบางที่มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสงสารแหละยันว่าเพิ่นอยากช่วยอยากช่วยว่าซั่นซะก็เลย ขอความช่วยเหลือไปถ่ายทำให้แหน่ว่าซั่นนะ
บ่ได้หากนมากินนี่
โดยบางทีมีทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะเพิ่นเป็นต้นสงสารน่ะนะ
โดยโดย โดย แม่นแม่น
ว่าทางครอบครัวเพิ่นก็ขาดเขินแล้วเนาะเรื่องเงินเรื่องคำมันก็
แม่น
โดย
มาบ่ทัน
แม่นแม่นหาเงินนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย อืม
ก็เป็นน่าสงสาร
คือน้องเปิ้ลนี่เด้สาระมีครอบมีครัวแล้วบ่เจ้าน่ะ
หลายหลายพี่น้องเอ้ย
บ่มีจ้ะ
เจ้ายังบ่เคยแต่งงานบ่
โอ้
แบบเคยแต่ว่าปะร้าง
โอ้เป็นห้างบ่เจ้าก็ได้โอ
โอ้
โดย
โอ้
้
เอากันเมื่อก่อนเอากันไปแล้ว
โดย
เขาปะบ่หรือว่าเจ้าปะ
เขาปะแล้วเนาะ <laughs> โอ้ตอนนี้ก็เลยเจ้ามาอยู่บ้านแต่โดนบ่นะ
นี่หากะมาช่วงที่ว่าพ่อเลาเริ่มเป็น
อื
โอ้แต่ก่อนเจ้าอยู่ไสแต่ก่อน
ม
ช่วยแม่ทำงานแต่ว่าช่วงนี้บ่มีงานก็เลยแบบ
โอ้
บ่อยู่นำกันบ่ได้บ่พอ้กินก็เลยแบบกลับมาเบิ่งทาง
โอ
โดยโดย
งาน
โอ้ก็เลยยังแต่แม่เนาะ ก็เลยมาเบิ่งพ่อตู้ว่าซั่นซะมาเบิ่งพ่อใหญ่ มาดูแลช่วย กันพี่น้องเอ้ยโอ้
แบบแบบมือเพิ่นก็ยังใช้การใช้งานได้อยู่บ่
ได้ปกติแต่ว่าแค่อันนี้นั่งบ่ได้
แต่นี่ลงมานี่เนี่ย
เบื้องนี้เนี่ยติงบ่ได้เนาะ
ขยับ ขยับบ่ได้เลย
มีแต่เบื้องซ้ายนี่บ่
บ่ได้เลย
พายพายนี่
โอ้
แขนแขนยกได้
เป็นอัมพาต
แขนนี่ยังยกได้อยู่แขนเนาะ
จังว่าจะค่ายสิเป็นอัมพาตบ่จักไงเนาะ
โดย
หน้าตาเราก็ยังซื่นสดใสอยู่เนาะ
ยังธรรมดานึกกินข้าวน้ำจำปาแล้วก็นั่นอยู่เด้
คันว่า แม่น ถ้าปัวถึกระบบนี่ถือว่าหายได้นี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าห้องหมอห้องหมอแขวงเฮานี่ทันได้ไปจักเทื่อบ่
<laughs> โรงหมอแขง
ยังบ่ได้ไป
โอ
ยังบ่ได้ไปจักเทื่อโรงหมอแขงเนาะ
้ เพราะบ่มีเงินหั่นแหละเนาะ
โอ้ยังบ่มีเงิน <laughs>
โอ้ซั่นล่ะเพิ่นจังได้ ขอความช่วยเหลือพี่น้องเลยโดยโดยก็เป็นตาสงสารเราอยู่เนาะ โอ้
เราเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากเด้เนาะ
แม่นแม่น
อันนี้น่ะเลาฮ้อนบ่คือออกมาอยู่นอก
แม่น ร้อน
อยู่ในแล้วมันร้อนมันบ่มีนั่นเนาะมันมี
อยู่ทางในแล้วร้อน
โอ
พื้นที่โล่ง
้
โอ้เพิ่นยังปากได้อยู่
อันนี้เราก็เว้าได้อยู่
โอ้
ได้แต่แบบฟังบ่ค่อยรู้เรื่อง
สู้ๆเด้อพ่อใหญ่เด้ออดทนเด้อ
ต้องฟังแบบหลายหลายเทื่อ
สู้ๆพ่อใหญ่เอ้ยโดย
เออ
สู้
อ่าทางลูกก็สิเอาเงินให้ก่อนเนาะพอได้ซื้อยาเล็กน้อยๆและเป็นเงินน่ะของแม่น้องมินตาเองเด้อเนาะ อ่าก็บ่หลวงบ่หลายดอกเนาะเป็นเงินห้าสิบพันกีบโดยพ่อใหญ่เอาได้อยู่บ่
<laughs>
โดย <laughs> เฮาก็เป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กน้อยๆเด้อ
อ่า
เพราะว่าลูกตนเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นก็โทรมาแต่ทางวังเพิ่นทำงานเพิ่นแหละมื้อวานนี่เนาะ
เนาะ โดย
สองสาม เทื่อเฮาก็
โดยโดย
ปิดนิดแน่พอเลยเปิด้มาก็เห็นเพิ่น
ขอ โอ เพิ่นว่าขอความช่วยเหลือแหน่เพิ่นว่า
โดย
แม่นเพิ่นก็
โอ้เนาะ
สู้บ่ไหวแล้วว่าซั่นนะ
โดย
สู้บ่ไหวแล้วเนาะบ่มีทุนมีฮ้อนว่าซั่นถ้าจะเอาพ่อไปปัวหั้นนะ เนาะ
ถ้าว่าผู้ใหญ่ท่านใดเนาะที่ได้มาเห็นคลิปนี้แล้วก็ เมตตาสงสาร อยากช่วย ก็ติดต่อมาได้เนาะพี่น้องเนาะทั้งทีมงานของพวกเฮาก็หลายคู่หลายคน
โดย โดยโดย
ทั้งแม่น้องมินตาบ่ทั้งสาวแก้วบ้านเฮาแล้วก็บ่าวนะ คนเดิมบ่
ซุมเฮาก็
โดย
แล้วก็บ่าวสุกบ้านเฮาติดต่อได้เจ้าทางเฮาเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเอ้ย
ยินดีเป็นสะพานบุญให้โดย อ่าจังใดก็สู้ๆเด้อพ่อใหญ่เด้อเนาะให้หายให้เซา
อืมโรคภัยไข้เจ็บ
โดยอ่า
มีหายพยา
ลูกหลานแหละเป็น
สุขกาย
โรคา
กำลังใจให้
สบายใจอยู่นำกัน
<laughs> โดยสู้ๆ
<laughs> อยู่นำลูกนำหลาน
อ๋อแต่ว่าขาข้างนี้น่ะใส่อันบ่ได้เป็นหยังบ่
เบื้องนี่มันตีได้เบื้องตีบ่ได้พวกเม็ด
โอ้ไปเป็นพายแต่ว่าแขนนี่ยกได้คือเก่า
แขนมันยกได้
อ๋อแสดงว่ามีแต่ขาเอวลงมาบ่จักเนาะ
บายจับหยังบ่ได้
แม่น
กาบกาบายนี่ลงมานี่มือเราลงนั่นมันก็จะนั่นนี่มันอยากบายจับคนนี้
แม่น
โอ้
โดยเฮามามื้อนี้ก็มาหลายๆคนพี่น้องเอ้ยมีทางอนางสาวแก้วน้ำแน่เด้อเนาะ
อืม
โดยสบายด
โดยีทางบ่าวซุก
เนาะ
อืม
แน่พี่น้องเอ้ยโดยีฝากพ่อแม่พี่น้อง
เด้อสบายด
เอฟ ซี ติดตามทาง
อืม
โดยก็มาเยี่ยมมายามทางเพิ่นเนาะทางครอบครัวเพิ่น
อ้ายทางเอื้อยเพิ่นแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮามานำกัน
ก็ได้ยินว่าเพิ่นขอความช่วยเหลือมาจากทางช่องบ่อนาเพิ่น
แม่น
โดย
โดยเราก็เลยมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ทางผู้ใหญ่บางคนเพิ่นก็เมตตาสงสารเนาะ
แม่นแม่นก็หลายผู้หลายคนเบิ่งแล้วถ้าว่าดูตนสงสารทางอ่าครอบครัวของน้องเปิ้ลพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยน้องเปิ้ลเนาะ
ก็ แม่นก็สามารถช่วยเพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางพ่อใหญ่แล้วตอนนี้ก็ถือว่าลุกบ่ได้ไปบ่เป็นแหละเนาะ
โดย ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้
แม่นช่วยเหลือตัวเองบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คือเราเนี่ยก็ต้องการงบนั่นแหละเนาะต้องการงบอยากไปปัว
โดยอย่าไปปิ้นไปปัวพี่น้องเอ้ย
อยากไปปัวพี่น้องเอ้ยโดยก็สิประมาณนี้เด้อสำหรับมื้อนี้เนาะ
โดย อยากไปปัวก็บ่มีเงินเนาะ
อ่า ก็สิประมาณนี้พี่น้องเลยมาเยี่ยมยามทางครอบครัวของน้องเปิ้ลมื้อนี้ก็ได้ก็คือหลักๆนี่น้องเปิ้ลนี่ขาดงบเนาะนางเนาะ
โดย
ก็ยังให้ทางน้องเปิ้ลนี่อ่าขอความช่วยเหลือทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นในเด้อล่ะเด้อน้องเปิ้ลสิว่าจังใดก็อ่าว่าออกไปเลยล่ะ
ก็อยากขอความช่วยเหลือ เพราะว่าตอนนี้แบบ แม่ก็บ่สามารถช่วยได้เต็มที่ เพราะว่า
โดย
โดย
บ่รู้ว่าสิเอาเงินทางไหนมาປິ່นมาปัวเพิ่นคือกัน
โอ้ โดยโดย
ก็ วอนผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะว่าช่วยเหลือน้องแหน่
โอ้โดยโดย
เพราะว่าตอนนี้ก็ทำงานอยู่แต่ว่าเงินบ่ทันเนาะ
โดยแบบ
โดย
เพราะว่าเดือนนี้ก็ฝากมาแล้วแต่แบบมันบ่พออีหลีไปหาหมอเทื่อหนึ่งก็แบบเบิดหลาย
โดย แม่นแม่นโดยโดยหาสู้ๆเด้อล่ะเด้อโดย
สู้เนาะ
อ่าทางเฮาก็ขอวอนผู้ใหญ่ใจบุญอะไรเนาะหลายๆท่านพี่น้องเอ้ยถ้าเข้ามาติดตามรับชมแล้วเนาะอ่าอยากทำบุญเพื่อสร้างสาพี่น้องเอ้ยก็สามารถช่วยเพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คนเฮาก็ช่วยกันยามนี่แหละพี่น้องเอ้ยยามเจ็บยามเป็นนี่ล่ะเนาะ
เราต้องเบิ่งกันไปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย บ่น้อยก็อ่าน้อยหลายก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นน้ำจิตน้ำใจ
จ้า
โดย
โดยฉะนั้นแล้วก็เฮาก็สิได้ขอตัวกลับเด้อนางเด้อ
โดย
โดย
โดยสิได้กลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดยสบายดี